สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันใน HORROR REC นะครับแน่นอนว่ารอบนี้ผมมาเพราะว่าผมชอบ jump scare โดยเฉพาะเลยนะครับ เราไปดูกันเลย ผมมันไม่กลัว jump scare หรอก แต่ผมอะกลัวมันจะแห่ใส่หูเนี่ยจะเสียงมันดังนะ แล้วไมค์อยู่ไหนเลยเนี่ย <laughs> โอเค แล้วคือ โอเค หลังจากนั้นก็มาดูกันว่ามันจะทำอะไรผมได้บ้างนะครับไอเกม เฮ้ย อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เอ้า <laughs> เดี๋ยวดิ พอจะเล่นไปแล้วครับ อ๋อ ถ้าส่องกล้องเจอเธอคนนี้เราต้องรีบปิด เหรอวะ <laughs> เฮ้ย อ๋อ ครับ I got it I got it เสียงผมอ่อนลง <laughs> ทำไม <laughs> ทำไมวะ <laughs> ถ้าส่องเจอแม่นางคนนั้นแล้วก็ ให้รีบหันกล้องหนีทันที ว่าตับแน่ โอเค ก็ไม่ อ๋อ เราเปิดได้ตลอดนี่ โอ้ย แน่ ก็ว่าได้เหมือนมีเสียงเดินตามหลัง ฮะ อันนี้คือไม่ต้องใช้กล้องแต่ก็เห็นนะ อุ้ยตะบับเอ้ย ไอ้ อุ้ย แม่นางโผล่มาแบบนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย อย่างน้อยๆ เกมแบบนี้มันก็ได้กินผมอยู่นะ จะว่าไปแล้วเนี่ย เฮ้ย เหมือนมีเสียงเดินตามตลอด มาแบบไม่ต้องใช้กล้องก็เห็นอย่างนั้นเลย เหมือนจะเห็นอะไรสักอย่าง ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว แหม มาอีกแล้ว เธอนั้นไม่ได้แอมแปะฉันหรอกนะ ข้างหลังเรายัง มันเดินไปไม่ได้ มันดูไม่มีอะไร แม่นางก็โผล่มา ก็ได้ยินแต่เสียงเดินตามหลัง ก็ไม่เห็นผีสักทีเนี่ย อยากเห็นผีอะโผล่มาดิ อยู่หอคนเดียวด้วยตอนเนี้ย มืดๆด้วยตอนเนี้ย อยากเห็นผีป่ะ ผีญี่ปุ่นคงฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง <laughs> มันไม่มีอะไรเลยคุณ โอ้ย ประตูเปิดไว้ยายเข้ มันก็ โอ้ย มันก็ไม่มีอะไรแล้ววะ อ้าว What the fuck เดี๋ยวที่นี่ก็ที่เดิม คือคุณมัน <laughs> ผมต้องรอ โอเค อุ้ย ตรงนี้เรายังไม่เคยเดินมาเลย หรือว่ามันเพิ่งจะปลดล็อกโซนกันนะ Yes sir เอ้า เรามาเล่น chapter ที่ 2 <laughs> chapter แรกก็ไม่ได้เล่น มาเล่น chapter 2 อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปได้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกัน chapter ที่ 1 นะครับ <laughs> แล้วข้ามมาเล่น chapter 2 เฉยเลยนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผมกับ chapter ที่ 1 นะ